เครื่องฉายรังสีไซเบอร์ไนฟ์เป็นเครื่องฉายรังสีซึ่งมีลำรังสีขนาดเล็กมากเหมาะสำหรับมะเร็งที่มีก้อนขนาดเล็กและมะเร็งที่ไม่สามารถผ่าตัดออกได้เช่นมะเร็งกระดูกสันหลัง มะเร็งปอดมะเร็งตับ มะเร็งสมองและบริเวณคอเป็นต้น กำลังสูงสุด หก เมกะโวลต์ เครื่องฉายรังสีชนิดนี้จะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างจากเครื่องฉายชนิดอื่นคือกลไกในการหมุนของเครื่องสามารถหมุนได้ทุกทิศทาง การตรวจสอบและประเมินความปลอดภัยทางรังสีในงานรังสีรักษาสำหรับสถานประกอบการที่มีไว้ในครอบครองหรือใช้เครื่องกำเนิดรังสีประเภทหนึ่ง จัดเป็นเครื่องกำเนิดรังสีที่มีพลังงานสูง ดังนั้นการกำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสีของสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติจึงมีความเข้มงวดและให้ความสำคัญที่จะให้สถานประกอบการที่มีไว้ในครอบครองหรือใช้เครื่องกำเนิดรังสีปฏิบัติตามพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และบรรดากฎกระทรวงประกาศหรือระเบียบที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าว เพื่อให้เกิดความปลอดภัยทางรังสีต่อผู้ปฏิบัติงานประชาชนและสิ่งแวดล้อม สถานประกอบการทางนิวเคลียร์และรังสีที่ผู้ขอรับใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองหรือใช้เครื่องกำเนิดรังสีประเภทหนึ่งในงานรังสีรักษาต้องได้รับการประเมินความปลอดภัยทางรังสีจากพนักงานเจ้าหน้าที่ของกองตรวจสอบทางนิวเคลียร์และรังสีสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเป็นประจำทุกปี เครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจสอบ หนึ่ง เครื่องสำรวจรังสี ชนิด Ionization Chamber ที่ผ่านการสอบเทียบมาตรฐาน สอง หุ่นจำลอง แฟนทอม หนา ยี่สิบ เซนติเมตร สาม อุปกรณ์บันทึกปริมาณรังสีประจำตัวบุคคล ขั้นตอนและวิธีการตรวจประเมินสถานที่ติดตั้งหรือใช้งานเครื่องกำเนิดรังสี ตั้งค่าพารามิเตอร์ในการฉายรังสีเพื่อการวัดระดับรังสี หนึ่ง ขนาดลำรังสีกว้างสุดตามชนิดของเครื่องฉายรังสีไซเบอร์ไนฟ์ ใช้อุปกรณ์จำกัดลำรังสีขนาด สิบสองคูณสิบ เซนติเมตร หรืออุปกรณ์จำกัดลำรังสีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร สอง พลังงานสูงสุด ตามคุณลักษณะเครื่อง เช่น หก เมกะโวลต์ สาม อัตราปริมาณรังสีต่อนาทีสูงสุด ตั้งค่าในการฉายรังสีโดยใช้อัตราปริมาณรังสีต่อนาทีสูงสุดของเครื่อง เท่าที่มีการใช้งานจริงในหน่วย Monitor Unit ต่อนาที ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสีทุกด้าน โดยรอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยให้ปรับแกนทรีไปที่ ศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สองร้อยเจ็ดสิบ องศาตามลำดับดังนี้ หนึ่ง ปรับแกนทรีไปที่ ศูนย์ องศา ติดตั้งหุ่นจำลองเทียบเท่าคนที่มีความหนาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร หรือใกล้เคียงไว้บนเตียงผู้ป่วย โดยให้ตำแหน่ง Isocenter อยู่ลึกจากผิวบนของหุ่นจำลอง สิบ เซนติเมตร ทำการฉายรังสี ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสีหลังผนังกำบังรังสีทุกด้าน รอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยห่างจากผนัง สามสิบ เซนติเมตร รวมถึงห้องควบคุมเครื่อง และประตูห้องฉายรังสี พร้อมทั้งบันทึกอัตราปริมาณรังสีที่อ่านได้จากเครื่องสำรวจรังสี สอง ปรับแกนทรีไปที่ เก้าสิบ องศา โดยไม่ต้องติดตั้งหุ่นจำลอง เพื่อให้ทิศทางการฉายรังสีไปยังด้านที่จะวัดโดยตรง ทำการฉายรังสี ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสี หลังผนังกำบังรังสีทุกด้าน รอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยห่างจากผนัง สามสิบ เซนติเมตร รวมถึงห้องควบคุมเครื่อง และประตูห้องฉายรังสี พร้อมทั้งบันทึกอัตราปริมาณรังสีที่อ่านได้จากเครื่องสำรวจรังสี สาม ปรับแกนทรีไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยไม่ต้องติดตั้งหุ่นจำลอง เพื่อให้ทิศทางการฉายรังสีไปยังด้านที่จะวัดโดยตรง ทำการฉายรังสี ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสี หลังผนังกำบังรังสีทุกด้าน รอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยห่างจากผนัง สามสิบ เซนติเมตร รวมถึงห้องควบคุมเครื่อง และประตูห้องฉายรังสี พร้อมทั้งบันทึกอัตราปริมาณรังสีที่อ่านได้จากเครื่องสำรวจรังสี สี่ ปรับแกนทรีไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา โดยไม่ต้องติดตั้งหุ่นจำลอง เพื่อให้ทิศทางการฉายรังสีไปยังด้านที่จะวัดโดยตรง ทำการฉายรังสี ดำเนินการวัดอัตราปริมาณรังสี หลังผนังกำบังรังสีทุกด้าน รอบห้องที่ติดตั้งเครื่องทุกมิติ โดยห่างจากผนัง สามสิบ เซนติเมตร ห้องควบคุมเครื่อง และประตูห้องฉายรังสี รวมทั้งบันทึกอัตราปริมาณรังสีที่อ่านได้จากเครื่องสำรวจรังสี ตรวจสอบสัดส่วนการรับรังสีของผนังโดยพิจารณาดังนี้ หนึ่ง กรณีผนังด้านที่ทำการวัดเป็นผนังด้านปฐมภูมิ เป็นทิศทางที่ลำรังสีในการฉายรังสี พุ่งตรงไปยังผนังห้องฉายรังสี จะกำหนดให้ U factor มีค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า สอง กรณีผนังด้านที่ทำการวัดเป็นผนังด้านทุติยภูมิ เป็นผนังด้านที่ได้รับลำรังสีที่เกิดจากรังสีรั่วไหล และรังสีทุติยภูมิที่เกิดจากรังสีสะท้อนจากตัวผู้ป่วย และรังสีที่สะท้อนจากผนังด้านอื่นๆ กำหนดให้ U factor มีค่าเท่ากับ หนึ่ง วิธีการคำนวณ หลังจากทำการวัดและจดบันทึกปริมาณรังสีโดยรอบห้องตามขั้นตอนข้างต้นแล้ว ต้องมีการคำนวณเพื่อประเมินความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทางรังสีและประชาชนทั่วไป โดยใช้สูตรการคำนวณดังนี้ ปริมาณรังสีที่ได้รับในหนึ่งสัปดาห์ เท่ากับอัตราปริมาณรังสีที่วัดได้ มีหน่วยเป็นไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมง คูณอัตราการฉายรังสีในหนึ่งสัปดาห์ มีหน่วยเป็นชั่วโมงต่อสัปดาห์ คูณสัดส่วนการรับรังสีของผนังแต่ละด้าน หรือ Use Factor คูณสัดส่วนการใช้พื้นที่ Occupancy Factor การประเมินผลการตรวจวัดระดับรังสีต้องมีค่าไม่เกิน สี่ร้อย ไมโครซีเวิร์ตต่อสัปดาห์สำหรับผู้ปฏิบัติงานทางรังสี และไม่เกิน ยี่สิบ ไมโครซีเวิร์ตต่อสัปดาห์สำหรับประชาชนทั่วไป สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ มุ่งมั่นเพื่อความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานทางรังสี ประชาชน และสิ่งแวดล้อม